ค่ะแฟนเพจสุพรรณบุรีนาโนเฮาส์นะคะ วันนี้เราก็มี training นะคะ การใช้กาวอเนกประสงค์ร่วมกับวัสดุต่างๆนะคะ วันนี้จะเป็นเม็ดยาง EPDM ค่ะ ปิดผิวไปกับโฟมนะคะ เนื่องจากกาวของเราไม่มีทินเนอร์นะคะ ไม่ทำให้ผิวงานเสียหายค่ะ เราสามารถประยุกต์นะคะ เปลี่ยนจากเม็ดยางค่ะ เป็นเม็ดทรายค่ะ ผงเรืองแสงเม็ดคริสตัลนะคะ ได้หลากหลายค่ะ ตามจินตนาการนะคะ ตัวนี้ทำให้เราประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ เพราะเพียงใช้แค่กาวนะคะ กับเม็ดยางผสมคลุกเคล้ากันค่ะ ฉาบไปที่ผิวงานค่ะ รอนะคะ แห้งก็ใช้งานได้เลย ตัวกาวตอนนี้ที่เราเห็นเป็นสีขาวนะคะ เมื่อแห้งแล้วนะคะเขาก็จะใส เห็นเนื้องานจริงของเขาแบบนี้เลย เพราะฉะนั้นถ้าวันหน้านะคะ เราไม่ว่าเราจะใช้เป็นสีสันใดๆนะคะ สีขาวสีส้มนะคะ แดงดำขาวส้มฟ้าเทาต่างๆ พวกนี้เนี่ย ก็ จะเป็นสีเดิมๆของเขาเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนสีนะคะ ไม่เหลืองลอกล่อน ถ้าอยากให้งานนะคะ คงทนนะคะ ก็สามารถเคลือบนะคะ กันน้ำอีกชั้นหนึ่งนะคะ สำหรับท่านที่สนใจนะคะ ตอนนี้เรามีเปิดนะคะ เทรนนิ่งค่ะ งานพิมพ์ลายทรายล้างรุ่นใหม่นะคะ อิฐนาโนค่ะ วัสดุต่างๆของเรานะคะ สามารถมาเยี่ยมชมได้ที่สุพรรณบุรีนาโนเฮาส์ของเราค่ะ เบอร์โทร 0814835889 นะคะ หรือสแกน QR Code บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ เรายังมีโปรโมชั่นนะคะ
เนี่ยใส่
เทรนนิ่งดูงานฟรีได้เลย ฟังบรรยายฟรี 1 ชั่วโมงค่ะ
เนี่ยช่วงเนี้ย
เอากลับไปว่า
ฮะ
ตัวเม็ดยางนะคะกิโลละ 30 บาทค่ะ
เนี่ยช่วงเนี้ยใส่หน้า
กาวกิโลละ 500 นะคะ หรือสำหรับท่านที่
อยู่ใส่บางนะ
ใช้จำนวนมากนะคะ
ฮะ
เรามีราคา
ใส่บางเพื่ออันนี้ไง
ลดนะคะสำหรับซื้อปริมาณมากหรือซื้อยกถังนะคะ
เขาก็ไปใส่ แล้วเขาแบบขึ้นเหยียบ
กาว 1กิโลนะคะ สามารถทำได้
ให้มันรู้สึก
1-2 ตารางเมตรค่ะ
ยาง มันจะได้นุ่มๆหน่อยข้างบน
เราจะกลับบ้านได้ไหม
เอากลับเถอะครับ ไม่ยกเลย
นะคะตัวผิวงานที่เสร็จแล้วนะคะ มีแรงยึดเกาะสูงมากนะคะ เราสามารถคว่ำแบบนี้ก็ไม่หล่นนะคะ แรงยึดเกาะสูงมาก สามารถติดได้ทั้งกระเบื้องกระจกนะคะ ไม้โลหะคอนกรีตโฟม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ